ทีมงานบุญคุณพระโคสวัสดีเจ้า วันนี้เรามีงานลากวัวไปจังหวัดเชียงรายนะคะ ใครเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์ กด ซับสไครบ์ กดกระดิ่งติดตามกันให้ตัวนะเจ้า ใครสนใจจะลากงัวลากควายก็ติดต่อได้นะคะ ยินดีรับใช้เจ้า ใครที่ต้องการที่จะขนย้ายสัตว์นะคะ งัวควาย ม้า แพะแกะอย่างเฮาก็ขนย้ายให้ได้นะคะ เฮาเคยขนย้ายมาแล้ว ม้าเฮาก็เคยขนมาแล้ว แกะแพะเฮาก็เคยขนมาแล้วนะคะ ใครที่ต้องการรถลากขนย้ายสัตว์เนาะ ติดต่อเฮาได้เลย เฮามีตึงรถหกล้อ แล้วก็รถสี่ล้อนะคะ ลากไปได้ทุกจังหวัดเลยค่ะ ใครที่สนใจจะลากก็ติดต่อเฮามาได้นะคะ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ อ่า วันนี้เฮาลากกี่ตัว วันนี้เฮาจะลากอยู่ประมาณ สิบสองหรือสิบสามตัวนะคะ ตอนนี้เฮาอยู่กันที่กาดทุ่งฟ้าบดเนาะ วันนี้เฮาเอางัวขึ้นที่กาดทุ่งฟ้าบด อำเภอสันป่าตอง จังหวัดเชียงใหม่ค่ะ วัวบนรถวันนี้ ไซส์ใหญ่ คัดพิเศษทั้งนั้นเลย อ่า เฮามาจูงขึ้นกันก่อน ตอนนี้บนรถก็มีสี่ตัวแล้วนะคะ ที่กาดฟ้าบดวันนี้เราจะใส่อยู่ประมาณ สิบ สิบเอ็ดตัว สิบเอ็ดตัวนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะไปใส่ระหว่างทางแหมสองตัวนะคะ วันนี้เราจะลากไปเจียงไฮ้สิบสามตัวนะคะ อย่าไปลืมนะคะ ใครที่ต้องการขนย้ายสัตว์เนาะ ติดต่อเรามาได้เลย มีทั้งรถหกล้อแล้วก็รถสี่ล้อนะคะ เรามีบริการรับส่งทุกจังหวัดเลยนะคะ ใครที่สนใจจะส่งจังหวัดไหนก็โทรมาอู้มาคุยเราก่อนก็ได้นะคะสอบถามราคากันก่อนก็ได้ค่ะ ว่าส่งที่หั้นที่นี่ตะได้อย่างอะค่ะ โทรมาติดต่อกันก่อนก็ได้ เดี๋ยวจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ อ่า งัวก็เริ่มขึ้นบนรถแล้ว การใส่งัวนี่เราเดินทางไกลนะคะ เพราะงัวมันเป็นเขาเนาะ เราก็ต้องใส่สลับ สลับกัน หัวท้ายหัวท้ายจะอี้นะคะ เพราะเราเดินทางไกลเนาะ เราต้องใส่ให้มันเป็นระเบียบดีๆ ถ้าเราใส่แบบเป็นระเบียบเวลาเราเดินทางไกล เราขึ้นดอยเนี่ย เวลามันนอนมันจะลำบากนะคะ ถ้านอนนี่คือลำบากมาก เราก็ต้องขึ้นให้มันเป็นระเบียบ ตอนนี้ขึ้นมาได้สี่ตัวแล้ว ถ้าขึ้นได้ห้าตัวแล้วเราจะกั้น กั้นคอกหน้าไว้กับห้าตัวนะคะ แล้วคอกหลังเราก็ขึ้นต่อ อ่า หนาๆใหญ่ๆเลย คอกหน้ามีห้าตัวเนาะ ตอนนี้อ้ายเพิ่นก็กำลังกั้นคอกแล้ว ต้องมัดงัวดีๆนะคะ ถ้ามันหลุดหรือมันนอนกลางทางนี่ มันจะยุ่งนะคะ เพราะว่าเราเดินทางมันเป็นดอยเนาะ เราขึ้นดอยลงดอยอ่ะ เราก็ต้องมัดเปิ้นให้มันดีๆ อ่า ก็นี่เปิ้นจะใส่ซับกันหัวท้ายหัวท้ายหัวท้ายอะค่ะ ถ้าใส่แบบอี้นี่บ่มีปัญหาค่ะ อ่า ตัวที่หกขึ้นมาแล้ว เดี๋ยวเราก็จะใส่งัวไปเรื่อยๆนะคะ อ่า เดี๋ยวเราจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้นะคะ สนใจก็ติดต่อได้นะคะ เจได้ไลท์วัวซิ่งค่ะ วัวก็เริ่มทยอยขึ้นรถเรื่อยๆแล้ว วันนี้เรามีแต่ไซส์ใหญ่ๆ คัดพิเศษเลยนะคะ ไซส์ใหญ่เลย บิ๊กไซส์ ใหญ่ๆหนาๆทั้งนั้น ปลายทางจังหวัดเชียงรายนะคะ ตอนนี้ได้กี่ตัวละ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด ตัวแล้วก็หา อ่า เราใส่เกือบจะหมดแล้ว ถ้าวัวไซส์ใหญ่ขนาดนี้นะคะ รถเราจะใส่ได้ประมาณ สิบสาม ตัวนี่กำลังพอดีค่ะ ถ้า สิบสอง ก็จะรวมไป ถ้า สิบสี่ ก็จะแน่นไป ไซส์ใหญ่นี่ สิบสาม ตัวกำลังพอดีค่ะ กำลังวิ่งสบายเลย วิ่งได้สบายเลย สิบสาม ตัวนะคะ อ่า เดี๋ยวมันจะ ตอนนี้ขึ้นมาแล้ว สิบเอ็ด ตัว ตัวที่ สิบเอ็ด ขึ้นยากนิดหน่อย เดี๋ยวขึ้นเสร็จแล้ว เราก็จะไปใส่ระหว่างทางแหมนะคะ เพราะว่าต้องไปเปิ้นจะเอามาส่งแหมสองตัวเนาะ ใหญ่ๆหนาๆแน่นๆทั้งนั้นเลย อ่า เนี่ยตัวสุดท้ายมันขึ้นยากหน่อย อ่า ขึ้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว บนรถตอนนี้มี สิบเอ็ด ตัวนะคะ เดี๋ยวเราจะไปขึ้นระหว่างทางแหมสองตัวเนาะ อ่า ขึ้นเสร็จแล้วก็ต้องมัดให้มันเรียบร้อย อ่า ขึ้นเรียบร้อยแล้ว สิบเอ็ด ตัว เดี๋ยวจะไปขึ้นระหว่างทางแหมสองตัว เดี๋ยวจะมาอัปเดตแหมนะคะ อ่า เราก็ขับรถมาถึงระหว่างทางแล้ว รถเปิ้นก็มาเกยงัวแล้ว ในรถมีแหมสองตัว เป็น สิบสาม ตัวนะคะ วันนี้ลากไปเจียงไฮ้ สิบสาม ตัว กำลังขึ้นอยู่ ค่ะ จะไปลืมนะคะ ใครต้องการคนย้ายงัวย้ายควายติดต่อเราได้นะคะ จีเล่ไลวัวซิ่งยินดีรับใช้ให้บริการนะคะ ขึ้นงัวก็บ่ใช่ว่ายาก แล้วก็บ่ใช่ว่าง่ายนะคะ คนขึ้นบ่จ้างนี่ก็ มัดบ่จ้าง มัดบ่ดีนี่ก็ ระหว่างทางเขาจะเหนื่อยนะคะ บางครั้งใส่เยอะเกินไปมันก็นอน ลุกบ่ได้ก็มี ก็ลำบากเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเวลาเราจะขนย้ายเราก็ต้อง มัดให้ดี ต้องดูก่อนว่าถ้าวัวแน่นเกินไปก็ไปบ่ได้เหมือนกันนะคะ ใส่เพื่อพอประมาณเนี่ยค่ะ ตอนนี้สิบสามตัวก็กำลังพอดีนะคะ บักกับแล้วก็บรวมเกินไปแน่นี่เราขึ้นรถเสร็จแล้วสิบสามตัวเนี่ยค่ะพอดีเลย นี่ไซส์ใหญ่ๆนะคะ ไซส์ใหญ่ๆหนาๆบิ๊กๆทั้งนั้นเลย อ่าเดี๋ยวเราไปเจอกันเชียงรายอ่านี่คือระหว่างทางเดินทาง ระหว่างการเดินทางมันก็จะเป็นขึ้นเขาลงห้วยขึ้นดงขึ้นดอยหน่อยหนึ่ง ขับรถก็ต้องระมัดระวังตัวนะคะ วันนี้บรรยากาศจะครึ้มๆหน่อยเนาะที่บ้านเฮานะ อ่า ระหว่างทางเฮาก็เจอรถเกิดอุบัติเหตุโตยรถคว่ำ ขับรถต้องระวังตัวนะคะ อันนี้บรรยากาศบ้านเฮาก็จะครึ้มๆหน่อยเนาะ เดี๋ยวเราจะไปถึงเชียงรายกันแล้ว อ่า เฮาเข้าเขตเชียงรายแล้วนะคะ เชียงรายท้องฟ้าเพิ่นสวยงามมาก ฟ้าปลอดโปร่งใส ก้อนเมฆเพิ่นงามขนาดดู โอ้ เฮาก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าเขตที่เราจะได้เอาวัวไปส่งแล้ว อันนี้เราเร่งความเร็วกันนิดหน่อยเพื่อความเร็วนะคะ โอ้ ท้องฟ้าเปิ้นงาม บรรยากาศเปิ้นงามขนาด เราก็ขับไปเรื่อยๆนะคะ ขับไปเรื่อยๆ ดูก้อนเมฆเปิ้นงามขนาดเลย ท้องฟ้าเปิ้นใส อ่า อันนี้ตอนนี้เราก็ถึงปลายทางเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราก็จะเอางัวลงกันแล้ว วัวบนรถตอนนี้สิบสามตัวปลอดภัยดีค่ะ ปลอดภัยดี แข็งแรงทุกตัว ปลอดภัยทุกตัว อ่า นี่ก็จัดส่งเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราก็จูงงัวลงคอกให้เปิ้นนะคะ จะไปลืมนะคะ ใครจะขนย้ายงัวย้ายควายนะคะ เจได้ไลท์วัวซิ่งนะคะ ยินดีให้ใช้ ยินดีรับใช้บริการนะคะ จะไปลืมโทรเอิ้นกันได้นะคะท้องฟ้าเชียงรายกับท้องฟ้าบ้านเฮาบ่เหมือนกันนะ ของเปิ้นนี่โอ้ก้อนเมฆสีขาวฟ้า ฟ้าท้องฟ้าสีฟ้าสวยงาม มาบ้านเฮานี่ปุโธ่มืด มืดครึ้ม เหมือนฝนจะตกก็บ่ตก อ่า ลงมาแล้ว ตอนนี้เรากำลังจูงลงคอกนะคะ อ่า เราก็เปลี่ยนกันจูงลงคอกเรื่อยๆนะคะ โอ้ นี่วันนี้เชียงรายอากาศดี ดูแดดฮ้อนดีขนาด นี่วัวเพิ่งก็ขุนไว้นะคะ วัวเพิ่นเยอะแยะเลย อ่า อันนี้ วัว หัวโล้นธรรมชาติ ใหญ่ๆหนาๆ อ่า เดี๋ยวเราไปดูวัวในคอกที่เราจะส่งที่เราเอามัดไว้นะคะ เอาส่งทางใดดี อ่า นี่นะคะ นี่คือคอกที่เราเอามามัดเรียบร้อยแล้วเนาะ วัวปลอดภัยดีทุกตัวนะคะ บ่นอนบ่เจ็บแข้งบ่เจ็บขาค่ะ แข็งแรงดี อ่า นี่ตัวสุดท้ายกำลังจะลง ตัวสุดท้ายนี่แหน้อย แน่แน่ แต่ไม่ใช่ปัญหาค่ะ ทีมงานของเราแข็งแรงอยู่แล้ว ไป อ่า ลงครบแล้วนะคะ สิบสามตัว ปลอดภัยดี จะส่งเรียบร้อยค่ะ สนใจจะลากงัวลากควายลากม้าลากแพะลากแกะสนใจติดต่อได้นะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ไว้ให้เรียบร้อยแล้ว เจได้ไลท์วัวซิ่งนะคะ น้อมรับบริการ โทรเรียกใช้ได้ค่ะ อันนี้งัวที่เปิ้นขุนไว้เนาะ มีตึงงัวปูงัวแม่ เยอะแยะเลย อันนี้งัวเปิ้นก็เยอะดู อ่า จะส่งเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ เรียกใช้กันอีกนะคะ อ่า จะส่งเรียบร้อย เออ ส่งงานเรียบร้อยค่ะ เรียกใช้ได้นะคะ ขอบคุณที่ใช้บริการค่ะ